ไปเอาเฮาก็ต้องเตรียมกระติกเนาะกระติกน้ำเล็กๆนี่กระติกแม่กุ้งก็จะรุ่นนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดเฮาต้องการ เอามาหลายโดส ปึ๊บเฮาก็ นี่เพิ่นก็จะใส่มาเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นของแฮมเชียร์เนาะน้ำแข็งก็อยากละลายเบิดแล้วล่ะ สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเนาะสวัสดีเพื่อนๆทักทายมื้อนี้ก็ ผสมหมูผสมเทียมหมูมื้อนี้จะ มา เอาให้เบิ่งเนาะว่า ผสมเทียมหมูวิธีการผสมเทียมแม่กุ้งเฮ็ดไว้หลายๆคลิปแล้วล่ะพี่น้องไปหาเบิ่งเด้อมื้อนี้แม่กุ้งจะมา ให้เบิ่งเนาะว่าเฮาไปเอาน้ำเชื้อหมูน้ำเชื้อ <laughs> หมูแต่ละรอบนี่เฮาได้หยังมาแหน่เนาะมื้อนี้แม่กุ้งก็ไปเอาน้ำเชื้อของ ฟาร์มศิริวัฒน์เนาะศิริวัฒน์ฟาร์มอยู่ อำเภออากาศอำนวย2โดสเนาะในแต่ละรอบผสมก็คือ2โดส2ถึง3โดสแล้วแต่เฮาจะ ต้องการผสมแบบใดเนาะส่วนตัวแม่กุ้งนะจะผสมครั้งละ2โดส2โดสในที่นี้ก็คือ บางเทื่อถ้าเพิ่น ขึ้นเป็นสัตว์ แม่กุ้งก็จะ จับรอบเพิ่นเนาะ ให้อยู่ในรอบที่เหมาะสม ถ้าเป็นแม่เก่านี่ก็ให้เพิ่น สมมุติว่าเพิ่นนิ่งตอนเย็นมื้อวานนี่เพิ่นเริ่มนิ่งตอนเย็น ตอนเช้าหรือตอนบ่ายนี่ตอนเช้าหรือตอนสายหรือตอนบ่ายแม่กุ้งก็ต้องผสมเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงแล้วเนาะ10 โมง9ถึง10 โมงนี่แหละโดยประมาณ โดยรวมแล้วแม่กุ้งไปเช็คเบิ่งกะเพิ่นก็นิ่ง แม่กุ้งอาจจะอัดเข้าไปเลยทีเดียวเนาะ2โดสแบบจุๆเลยถ้าเพิ่นรับได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแม่พันธุ์แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเกิด เบิ่งแล้ว เพิ่นยังก้ำกึ่งอยู่ระหว่างนิ่งอยู่แต่ว่า อาจจะนิ่งไปกว่านี้อีกนะเฮากะเพื่อไว้อีก1โดสตอนแรกเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งว่า เฮาไปเอาแต่ละรอบนะเฮาสิได้หยังแน่ เฮาไปเอาเฮาก็ต้องเตรียมกระติกเนาะกระติกน้ำเล็กๆนี่กระติกแม่กุ้งก็จะรุ่นนี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะถ้าเกิดเฮาต้องการ เอามาหลายโดส ปึ๊บเฮาก็ นี่เพิ่นก็จะใส่มาเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็นของแฮมเชียร์เนาะน้ำแข็งก็อยากละลายเบิดแล้วล่ะ พอเอามาแต่เช้าๆเพิ่นจะใส่น้ำแข็งแล้วก็รอง หนังสือแล้วก็น้ำเชื้อเนาะ2โดส เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นเย็นแล้วก็เดือยเดือย สำหรับฟาร์ม ศิริวัฒน์ เพิ่นจะถ้าเกิดเฮาเอา2โดสนี่เพิ่นก็จะแถมเดือยให้1อันเนาะ1อัน ส่วนอุปกรณ์เสริม ที่เฮาต้องมีสำหรับการผสมเทียมก็คือ1สเปรย์กลิ่นตัวผู้แม่กุ้งก็จะใช้ของยี่ห้อนี้เนาะ แล้วก็ นี่อุปกรณ์ผสมช่วยผสม เพราะว่าแม่กุ้งผสมเองคนเดียวเนาะ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการยึด ยึดให้เพิ่นนิ่ง แล้วก็อันนี้เนาะ ยึด อาจจะคมหลังหรือกระตุ้นแหน่จักหน่อยเนาะ คลิปผสมเทียมแม่กุ้งเฮ็ดไว้หลายๆคลิปอยู่ พี่น้องก็ลองพิมพ์ แล้วก็คำว่าวิธีผสมเทียมหมูเนาะ เพิ่นจะขึ้นไปหลายๆค่าย หลายๆ อาจจะมีคลิปแม่กุ้งละอยู่ในนั้นแหน่ แม่กุ้งก็พากันเข้าไปเบิ่งเนาะว่าผสมจั่งใด เพราะว่าแม่กุ้งเฮ็ดไปหลายคลิปแล้ว ก็เลยบ่อยากเฮ็ดอีก <laughs> มื้อนี้ก็เลยมาให้เบิ่งว่าแต่ละรอบนะเฮาผสมจะมีหยังแหน่เนาะ สำหรับส่วนตัวแล้วก็เฮาก็ต้องมีพวกนี้เตรียมไว้ เฮาไปเอาน้ำเชื้อผสมเทียมเพิ่นก็แบบนี้เนาะ สำหรับถ้าเฮาลืมกระติกเพิ่นก็จะใส่ถุง จะใส่ถุงใส่น้ำแข็ง เพิ่นจะมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าสำหรับเดือยนี่ ถ้าเกิดเป็นสองโดสหรือสำหรับฟาร์มธีรวัฒน์เนาะ อยู่พนา อยู่บ้านดอนมวยบ่ เพิ่นอาจจะให้สอง แต่ว่าธีรวัฒน์ สิริวัฒน์ ชื่อเพิ่นจะคือๆกันเด้ ถ้าเกิดอยู่พนานิคมนั่น ของธีรวัฒน์เนาะ ของหมอติ๊ก เพิ่นจะให้เดือยนี่สองอัน แต่ถ้าเป็นสิริวัฒน์อยู่อากาศ เพิ่นจะให้อันเดียว ให้อันเดียวแล้วเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด ถ้าเกิดเฮาผสมสองเทื่อ ก็ต้องใส่อันเดียวกันนี่ล่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าสำหรับแม่กุ้งนั้น แม่กุ้งมีเยอะเนาะ แม่กุ้งมีเยอะ แม่กุ้งมีเยอะ บางเทื่อนั่น ไปเอาของธีรวัฒน์เพิ่นให้มาสองอัน แต่ว่าแม่กุ้งก็ผสมเทื่อเดียว แม่กุ้งก็ใส่ของอันเดียว มันก็เหลือ มันก็เหลือ เฮาก็เก็บไว้ ไว้แต่ใส่เนาะ ในรอบต่อๆไปก็มีอยู่ มีเหลือเยอะอยู่ สำรองไว้เยอะอยู่ ก็เลยบ่ต้องซีเรียสว่า อันนี้จะจั่งใดเนาะ เพราะแม่กุ้งผสมเทียมมานี่ก็โดนแล้ว ก็เลยมีตุนไว้ เพราะว่าบางเทื่อก็คือแม่กุ้งเว้าล่ะ เฮาผสมเทื่อเดียว เพิ่นให้มาสองอัน มันก็เหลืออยู่อันหนึ่ง นี่ บ่เชื่อแม่กุ้งเปิดเบิ่ง <laughs> เห็นอยู่ มีเยอะเนาะ มีทุกรุ่นเนาะ ทั้งเดือยสาว ทั้งเดือยนาง เก็บไว้ <laughs> ก็เลยบ่ต้องซีเรียสเนาะ แต่ถ้าเกิดเฮาผสมคนละโดส โดสละเทื่อ เฮามีอันเดียว เฮาก็เก็บไว้ เก็บไว้ เฮาก็ใส่ถุง ใส่ถุงมัดปากดีๆ ก็รอบแลงเฮาก็มาใส่อีกเนาะ มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะ มาให้เบิ่งว่าแต่ละเทื่อนะ เฮาไปเอาน้ำเชื้อมาผสมนะ เพิ่นเฮ็ดมาให้จั่งใดล่ะ ก็ได้จั่งใดแน่เนาะ ประมาณนี้ล่ะ กระติกน้อยๆนี่ สำหรับสองโดส แต่ถ้าผู้ใดอยากได้หลาย สี่ห้า เฮาก็เอากระติกใหญ่กว่านี้ เพิ่นก็จะใส่มาให้นี่เนาะ สองโดส ปริมาณ จุๆ เต็ม นี่ เห็นบ่ น้ำเชื้อ นี่ อันตัวนี้ละ ลูกเพิ่นนั่น ลุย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 อยู่นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้ง นิภาพร จันทเกต เรื่องหมูๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องอะไร เรื่องหมูๆ หรือจะพาไปเลาะไสกะ กดติดตามไว้เลยเนาะ นิภาพร จันทเกต เรื่องหมูๆ สวัสดีจ้า